6:21 เข้ามารอบที่3ตอนนี้นั่งอยู่ในรถรอคิวจะออกอยู่ สองเที่ยวนั้นก็เที่ยวละ100เที่ยวเที่ยว200เที่ยวก็300มาพูดถึงเรื่อง ชีวิต ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีลูกมีหลาน ก็หวังว่าจะให้ลูกหลานเลี้ยงเมื่อแก่เฒ่า ผมเจอลูกค้าหลายๆคนคุยกันเนี่ยผมคุยให้ฟังว่า บางคนก็รู้นะสัจธรรมว่า ก็เลี้ยงไปตามหน้าที่ ก็อย่าไปหวัง ว่ามันโตมาแล้วพอเราแก่แล้วมันจะเลี้ยงดูเรา เพราะเด็กสมัยใหม่นี่มันไม่เอา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พอมันเอาตัวรอดได้มันก็ถีบหัวเรือส่งแล้ว ผมก็พูดให้ฟังเลยว่าความเป็นจริงแล้วตัวผมก็เจอมากับตัวนี่แหละ แต่เราก็ไม่อยากไปพูดซ้ำเติม ซ้ำเติมตัวเราอะไม่ต้องไปซ้ำเติมเขาหรอก <laughs> ซ้ำเติมตัวเรานี่แหละ เจอมากับตัวเอง แล้วก็มีอันหนึ่งก็เริ่มแนะเข้าไปบอกว่า จำไว้เลยว่าเด็กคนไหน ที่มันจะดูแลพ่อแม่ ดูแลปู่ย่าตายายรักปู่ย่าตายายรักพ่อแม่เนี่ย มันก็จะมีแววตั้งแต่เด็ก อันนี้เรื่องจริง ใครที่มาฟังคลิปนี้ก็ลองไปคิดดูดิผมพูดเรื่องจริงนะ เด็กมันจะมีแววตั้งแต่เด็ก มันจะห่วงปู่แม่เอ้ยมันจะห่วงพ่อแม่ปู่ย่าตายายมันจะถามมันจะ ถามทุกสุขมันจะ กินอะไรแล้วยังมันมีมันก็จะมาแบ่งให้ แต่เด็กที่มันไม่เอาเรื่องเอาราวมันจะเอาแต่ตัวมันตั้งนั้นแหละ มันก็จะหาความสุขให้มันตัวมัน มันไม่เคยมาสนใจหรอกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ยังไง วันๆมันก็คิดแต่สมองมันคิดแต่จะเอายังไงหาความสุขให้ตัวมันเองแล้วก็ เอาอะไรได้ที่มันเอาได้ที่หาความสุขให้ตัวเองมันก็จะ ปากหวานพะเนาพะนอพ่อแม่ปู่ย่าตายายแหละ